โอ้โหโจ๊กเกอร์แกบุกเมโทรโพลิสของฉันได้ยังไงตายนี่ไม่ต้องรอแบทแมนหรอกกูตีเองเลยพ่อแม่สอนไม่จำครับติดนิสัยชอบไถสาวนี่นะไถสาวไถสาวนะครับโอ้นี่ครับนี่จังหวะนี้ได้นะครับพอได้อยู่นะครับกดโชว์จังหวะการไถอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ด้วยความสามัคคีของเหล่าฮีโร่นะครับเราจะทำให้โลกปลอดภัยนี่นะโจ๊กเกอร์นี่นะเอาแต่โจ๊กเกอร์ หมดคลิปนี้โจ๊กเกอร์ต้องมีท้า1-1กันบ้างแล้วครับ สวัสดีครับพบกับผมนะครับมิสเตอร์ Mua Mark นะครับวันนี้นะครับ Mua Mark นะครับมากับคอนเทนต์ง่ายๆนะครับหัดเล่นซุปลำบากหรือไม่นะครับ จริงๆ Mua Mark เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเล่นซุปมานานมากแล้วนะครับแต่อดีตการนะครับเป็นตัวแรกที่เล่น ROV เลยไม่สิต้องบอกเป็นตัวที่2นะครับที่เล่นจาก ROV เลยตั้งแต่ตัวแรกนะครับคือมาหลอดตอนนั้นจำได้นะครับเล่นซุปเป็นตำแหน่งของ offlane นะครับแล้วก็ยังไถไม่เป็นนะครับและยังไม่รู้จักคำว่าตำแหน่ง roam เลยเหมือนเด็กหัดเล่นนะครับเพราะงั้นทิ้งไปนานมากแล้วเลยขอกลับมาเล่นใหม่นะครับมาดูซิว่าตอนนี้ฝีมือและความเข้าใจของ Mua Mark เนี่ยจะสามารถเล่นซุปได้ดีขึ้นหรือไม่นะครับอันนี้ไม่ได้เล่นมานานมากนะครับ กล้าบอกเลยเอาละครับสำหรับตัวของ passive ซุปนะครับก็คือ Superman เนี่ยมันจะมีการวิ่งที่เร็วขึ้นนะครับถ้าไม่มีการสะดุดนะครับ ตัวของ Superman จะบินนะครับแล้วเวลาการกดต่อยธรรมดาเนี่ยจะเป็นการผลักเข้าไปนะครับซึ่งตัว Superman เนี่ยก็จะได้ค่าพลังโจมตีเพิ่มเติมตามตัวของเลือดของ Superman นะครับส่วนท่าที่1นะครับจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับก็คือเป็นเรื่องของการปล่อยลำแสงนะครับถ้าเป็นการบินขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการเดินปกติเนี่ยจะเป็นการปล่อยลมนะครับก็คือปล่อยลมเยือกแข็งของ Superman นะครับทำให้เกิดการ slow นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่าพวกนี้จะหากินหมดเลยนะของ Superman นะครับอันนี้ก็เป็นท่าที่2นะครับ Man of Steel นะครับชอบท่ามากเลยก็คือเป็นท่าที่เวลาที่เรา เดินปกตินะครับเวลากดปุ๊บจะเป็นการล้างสถานะนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นบินอยู่เนี่ยตัวของ Superman ก็จะกระโดดเข้าไปแล้วทุบพื้นนะครับทำให้เกิดการ stun ขึ้นมานิดนึงและถอยหลังไปนะครับแล้วก็ตัว ulti ของ Superman นะครับจะเป็นตัวของ การกดเพื่อเป็นการเพิ่มพลังนะครับชาร์จพลังจากดวงอาทิตย์นะครับแล้วก็ วิ่งเร็วขึ้นนะครับเป็นเวลา10วินะครับ 100% เลยวิ่งเร็วขึ้นนะครับแล้วก็ล้างสถานะบางส่วนเหมือนกันนะครับแล้วก็ทำความเสียหายจากการโจมตีได้ด้วยนะครับทีนี้มาดูตัว ของที่ใช้นะครับอันนี้มี2แบบมันมีแนวป่าดันอันนี้กับป่าดันนะครับของโมมาร์กเนี่ยเป็นลักษณะของโรมมิ่งนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นแนว offlane นะครับชิ้นแรกที่โมมาร์กจะออกนะครับก็คือรองเท้าต้านสถานะนะครับเพราะว่ากลัวเครื่องบินตกมากๆเลยนะครับเพราะว่าเวลาเห็น Superman ปุ๊บเนี่ยหลายๆคนเนี่ยบอกเลยนะครับว่า Superman เป็นตัวที่เล่นได้ดีนะครับแต่ต้องเล่นทีเผลอนะครับตอนแรกก็ไม่รู้อยู่หรอกนะครับหลังๆเนี่ยก็รู้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยก็เวลาเล่นก็เลยพยายามที่จะหลบพุ่มอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะถ้าเกิดบินออกหน้าออกตามากเกินไปฝั่งตรงข้าม stun ทีรู้เรื่องครับเครื่องบินตกเลยนะครับอันที่2นะครับเป็นเรื่องของ Odin Will นะครับเพราะว่าเป็นการเพิ่มพลังโจมตีนะครับให้กับ Superman นะครับเพราะว่าเวลาเราเล่นอยู่ใน offlane เนี่ยเราถ้าเพิ่มพลัง damage ให้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวเพิ่มพลังชีวิตให้ด้วยเนี่ย Superman จะตายยากมากขึ้นนะครับและ Superman เนี่ยเคลียร์ creep ไวนะครับแล้ววิ่งได้เร็วขึ้นนะครับก็จะเติมเลนที่เป็นเลน carry ได้มากขึ้นแล้วก็บ่อยขึ้นนั่นเองครับเพราะงั้นเราก็จะเพิ่มพลังโจมตีไป อันต่อมานะครับเป็นส่วนที่ขาดไม่ได้เลยเป็นไกอานะครับ Standard นะครับซึ่งตัวของ Superman เนี่ยมันเป็น tank กึ่ง fighter นะครับเพราะฉะนั้นมันได้เปรียบต้นเกมนะครับเพราะฉะนั้นชิ้นที่ 2 ชิ้นที่3เนี่ยมันออกเป็นเลือดเพิ่มเติมเนี่ยมันก็จะได้เรื่องฟื้นฟูเข้ามาด้วย แล้วก็กันเวทบางส่วนด้วยนะครับ อันที่4นะครับเป็นเรื่องของตัวดาบเจาะเกราะนะครับ Broken Spear นะครับแล้วก็อันที่5นะครับเป็นโล่นะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับเป็นเกราะเกิดนะครับ อันนี้คือของ offlane เลย ต่อมานะครับเป็น rune นะครับ Man of Steel ก็จะมี Golden Body 9 เม็ดนะครับแล้วก็อันสุดท้ายที่โมมาร์กทิ้งไว้ก็คือเป็นเรื่องของการเพิ่มพลังโจมตีเป็น Sword 1 เม็ดนะครับแล้วก็ในส่วนที่เป็น rune สีม่วงนะครับจะออกเป็น Assassinate นะครับเพราะว่ามันจะได้ในเรื่องของวิ่งเร็วนะครับแล้วก็พลังโจมตีด้วย ส่วนในเรื่องของสีเขียวนะครับเราจะเป็นโพเวสแทนนะครับเพราะว่าเราออกเจาะเกราะในชิ้นที่ 4 ไปแล้วนะครับเพราะงั้นเราเน้นเป็นโพเวสดีกว่านะครับตัวของ Superman เนี่ยมันไม่มีความจำเป็นต้องเจาะเกราะอะไรรุนแรงขนาดนั้นนะครับมันใช้วิธีการดันเข้าป้อมจะดีที่สุด เพราะงั้นตัวของสูตรพลังแฝงนะครับโมมาร์กเนี่ยมันจะมี 2 แบบนะครับก็มีแนว offlane กับแนวป่าดัน แต่มันจะต่างกันอยู่ชิ้นเดียวเท่านั้นที่โมมาร์คคิดนะครับก็คือตัวของสีเขียว สาเหตุเพราะว่าถ้าเป็น offlane นะครับโมมาร์กจะเล่นเป็นตัว Tower Blessing นะครับคือเวลาเข้าป้อมปุ๊บเนี่ยเราจะมีการต้านสถานะเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่าเรามีโอกาสถูกดักป้อม ถูกหยุดที่ป้อมหรือ stun ป้อมนะครับอันนี้เราจะมีโอกาสตายได้ แต่ถ้าเรามีอันนี้ปุ๊บโอกาสที่เราจะโดน stun ก็น้อยลงนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัวโรมิงนะครับโมมาร์กจะออกเป็นเพิ่มความเร็วแล้วก็เพิ่ม HP แทน เพื่อที่จะไม่ต้องวิ่งกลับบ้านครับแต่เติมหรือป่วนบ่อยๆ อันต่อมานะครับจะเป็นเกี่ยวเรื่องของการที่ creep ตายใกล้ปุ๊บนะครับเราจะได้ HP เพิ่มขึ้นสูงสุดนะครับเพราะว่า Superman เนี่ยมี passive ถ้าเลือดเยอะมากเท่าไหร่นะครับก็ทำพลังโจมตีได้ดีเท่านั้นนะครับเพราะงั้นก็เลยต้องเพิ่มเลือดให้อันสุดท้ายนะเป็น Forest Wanderer นะครับเมื่อไม่ได้ต่อสู้เนี่ยโจมตีปกติก็จะเป็นการลดความเร็วนะครับอันต่อมานะครับเป็นเรื่องของตัวพลังแฝงสีแดงนะครับเป็น
เมื่อไม่ได้ต่อสู้ครับ
Q ปุ๊บก็ได้เลือดเพิ่ม mana เพิ่ม สายสีฟ้าก็เป็นเพิ่มเลือดนะครับจบเลยนะครับอันนี้คือมาดูในเกมกันนะครับอันดับแรกเลยนะครับสำหรับ Superman นะครับเวลาที่เล่นเป็น offlane นะครับปกติเนี่ยเขาจะเล่นเป็น Superman roaming นะครับเพราะถือว่าป่วนได้ดีมากๆ Superman นะครับกฎข้อที่1เลยครับอันนี้ในความคิดของโมมาร์กเลยนะฮะเป็นข้อแรกเลยที่สำคัญนะครับ Superman เนี่ยเป็นตัวที่ไล่ล่าได้ดี แต่ว่าเวลาอยู่ใน offlane เนี่ยเราจะทำการแข่งขันเกี่ยวเรื่องของการเคลียร์ creep เพื่อเติมเลนด้านบนนะครับเพื่อสร้างจังหวะ เพราะงั้นตัว Superman เนี่ยต้องพยายามสร้างจังหวะในการเติมไฟได้บ่อยๆนะครับเพราะว่ามันมีข้อได้เปรียบคือการเคลียร์เลนนะครับเพราะฉะนั้นข้อที่1เลย Superman ไม่ใช่ตัวที่สู้แล้วต้องชนะ แต่ใช้จังหวะในการเคลียร์ creep ให้เร็ว เติมไฟไวนะครับแล้วกลับมาเล่นที่เลนตัวเองให้เร็วที่สุดนะครับนี่คือข้อแรกเลยที่ทำให้เกิดความได้เปรียบสูงสุดที่เล่น Superman offlane เลยนะครับ ตอนนี้ skill 1 Mua Mark ยังไม่ได้อัพนะครับถ้าอัพแล้วเพิ่มไปที่เลเวล5เมื่อไหร่นะครับตัวของลำแสงเนี่ยจะยิง creep นะครับชุดหนึ่งเนี่ยเกือบตายกันเกือบหมดเลยนะครับเอาละครับตอนนี้เราก็เติมแล้วได้ skill 1แล้วนะครับพยายามวิ่งวนที่พุ่มไม้บ่อยๆนะครับเพราะว่าเราต้องเช็คนะครับแล้วก็นี่แหละนะครับแล้วก็เวลาผลักนะครับอันนี้คือข้อที่2นะครับอยากผลักให้แรงๆนะครับแล้วก็ยิงแสงได้แรงนะครับเวลากดท่า1ปุ๊บเนี่ยพยายามกดพุ่งเข้าไปแล้วต่อยให้สุดก่อนแล้วค่อยกดยิงลำแสงนะครับจะแรงมากเป็นพิเศษนะครับ mage โดนทีก็มีเสียเป็นข้อหนึ่งเลยนะครับเอาละครับนี้จังหวะนะครับเวลาเล่น Superman นะครับข้อที่3ก็คือเวลาจะเดิน roam หรือโทษทีครับเวลาจะเดินเติมต้องเดินอ้อมนะครับห้ามเดินตัดน้ำตรงๆนะครับเดินตัดน้ำนี่แหละแต่ว่าเราจะอ้อมนะครับไปที่ขอบป้อมของฝั่งข้ามแล้วก็อ้อมวกกลับมานะครับเพื่อเตรียมสำหรับการดันให้กับเพื่อนในทีมของเราทำ damage ต่อเนื่องนะครับ แล้วเราก็วิ่งกลับเลนเห็นไหมครับอันนี้สบายๆเลยชิวๆเลยนะครับสามารถเติมไฟอย่างนี้ได้เรื่อยๆต่อให้เป็นไอริก็ยังวิ่งช้ากว่าเรานะครับ เห็นไหมครับยิงปุ๊บไม่นี่ไม่ถึงเลเวล5เลยฮะเลเวล3เนี่ยก็ตายกันเกือบหมดแล้วโอเคครับทีนี้มาถึงข้อที่4นะครับที่เป็นหัวใจสำคัญอีกอันหนึ่งของ Superman นะครับ Superman เกลียดตัวที่หยุดได้หรือ stun นะครับไอริก็มีปาดาวกระจาย stun นะครับตัวของเตลเซียนก็มีแช่แข็งนะครับมี slow เรานะครับเพราะงั้น เรามีโอกาสเจอตัวที่มี CC เยอะอยู่ตลอดเวลานะครับดังนั้นเวลาเข้าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับต้องดูก่อนนะครับเสมอเลยอย่างเงี้ยกระโดดเข้าไปเพื่อ stun ก่อนนะครับเพราะงั้นตัวข้อดีของ Superman คือเห็นไหมครับพอมีเพื่อนจะเข้าทีมดันออกครับไม่ยอมให้มีการเติมไฟเข้าไปโดยเด็ดขาดถ้าเราทีมของเราได้เปรียบแต่ถ้าเกิดทีมเราเสียเปรียบเราจะเข้าไปขัดจังหวะให้นะครับอันนี้คือข้อดีของ Superman เลยนะครับเพราะงั้นต้องอ่าน map เยอะๆนะครับดูว่ามี stun ไหมนะครับเราเติมเข้าไปในจังหวะไหนตอนนี้จริงๆอยากให้ถอยมากกว่านะครับเยอะไปนะครับแต่ว่าโอเคหิวกันแล้วกันงั้นก็เข้าด้วยเลยแล้วกันครับนี่เนี่ยไม่ให้โจ๊กเข้านะครับยิงแสงไปนะครับมีโอกาสตายได้เมื่อเทลซอย เอาละครับจังหวะนี้อ้าวได้เทลด้วยนะครับเอ้ยไม่ใช่ได้โจ๊กเกอร์ด้วยนะครับว่าถือว่าได้เปรียบมากนะไอ้โจ๊กเกอร์นะครับที่นี่ไม่ใช่ ก็แทมนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราอันตรายนะครับเลือดใกล้หมดแล้วแต่ว่าโตโร่ก็น่าเอายิงโตโร่ยิงโตโร่นะครับ โตโร่มีเกาะนะครับเพราะงั้นไม่ได้โอเคครับถอยกลับไปเติมเลือดก่อน อันนี้ไปข้อที่เท่าไหร่ครับเนี่ยไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้วนะครับ อ๋อข้อที่5โอเคครับ ช่วงนี้สปอนเซอร์โสมแดงต้องเข้าแล้วนะครับความจำเริ่มไม่ค่อยดีเอาละครับสำหรับข้อที่5นะครับตอนนี้เนี่ยตัว Superman นะครับเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ตอนต้นเนี่ยเลือดจะไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเล่นตัวของ Superman นะครับ เราจะต้องระวังตัวมากๆนะครับเพราะว่าตัวของ Superman เนี่ย offlane ของโมมาร์คที่เล่นเนี่ยโมมาร์คเอาตัวของสปินมาแทนนะครับซึ่งบางคนจะเอาเป็นผีเสื้อมาแทน เพื่อที่จะช่วยให้ตัวของ Superman มีโอกาสรอดมากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อเจอ CC ขนาดหนักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เล่น Superman เนี่ยครับข้อที่ 5 คือต้องระมัดระวังในการเดินนะครับไม่ใช่มันเดินเร็วก็เดินมั่วซั่วนะครับอันนี้ไม่ได้นะครับเพราะถ้าเกิดเราเดินมั่วซั่วปุ๊บเนี่ยปัญหาเรามาแน่นอนนะครับเพราะงั้นการดักพุ่มการเช็คพุ่มการเดินหรือการดูนะครับว่าฝั่งข้ามไปเติมอะไรยังไงเนี่ยก็เป็นเรื่องของหูตาต้องไวนะครับนี่คือข้อที่ 5 เลยเอาละครับสำหรับ Mua Mark เนี่ยยังเล่น Superman ได้ไม่คล่องนะครับจังหวะในการเล่นของ Mua Mark เนี่ยจะพยายามเปิดนะครับด้วย skill 2นะครับเสมอๆนะครับเพื่อหยุดไฟอย่างเงี้ยครับเพราะจะมีโอกาสจังหวะก็จะดันจริงๆจังหวะนี้นะ Mua Mark เล่นพลาดนะครับต้องกดเป็น ulti นะครับแล้วดันเตียวเซียนไปต่อนะครับแต่ว่าดันยังไม่ค่อยเก่งนะครับก็เลยไม่มั่นใจนะครับเลยเก็บโอกาสจังหวะในการดันเอาเป็นดันแล้วเข้าป้อมได้ดีกว่านะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดดันไม่ได้อย่างเมื่อกี้นะครับโดน stun ไปนะครับจากโตโร่นะครับวิ่งมา stun ทำให้ Mua Mark เนี่ยวิ่งต่อไม่ติดนะครับแต่ก็ยังมีตัวของ skill 1ใช้อยู่นะครับก็ถือว่าโชคดี เล่น Superman นะครับข้อที่ 6 เลยนะครับ เห็นจังหวะในการไล่หรือดันได้นะครับต้องมั่นใจว่าตัวเองควบคุมทิศทางได้ดีนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้ยังไงอย่างที่บอกนะครับก็คือต้อง save ตัวก่อนเป็นอันดับแรกนะครับเพราะว่าเวลา save ตัวนะครับมันจะไปสัมพันธ์กับเรื่องที่ Mua Mark บอกนะครับว่ามันจะเป็นตัวในการสร้างจังหวะหลายๆแบบและป่วน fight หรือการฟาร์มในทุกอย่างได้ดีมากๆเพราะงั้นข้อที่6เนี่ยคือใช้ประสิทธิภาพมันในตอนต้นเกมให้ได้เต็มที่มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการวิ่งเติมเลนไม่ว่าจะเป็นการขัดขวางนะครับไม่ว่าจะเป็นการดันเข้าป้อมนะครับทำทุกๆอย่างเลยในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ใช้ความสามารถของ Superman ให้ได้อย่างเต็มที่นะครับในการทั้งเติมทั้งดันนะครับอย่างกรณีนี้ครับไอ Mua Mark เนี่ยน่าจะวิ่งกันบนไปนานนิดนึงไอริเลยมีโอกาสในการขโมย buff แดงนะครับก็ถือว่าไอริ ทำถูกต้องนะครับสำหรับ Mua Mark ก็ต้องระมัดระวังตัวเองเหมือนกันเพราะโดน buff แดงปุ๊บมันก็เหนืดได้เหมือนกันครับ เอาละครับไม่มั่นใจก็ อาจจะต้องฝึกในโหมดหัดเล่นก่อนนะครับ Mua Mark เองเนี่ยก็ยังไม่กล้าเอาตัว Superman ลง rank นะครับเพราะว่าเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ Mua Mark เนี่ยชอบมากๆเลยแต่ว่าก็เอาจริงๆนะครับไม่คล่องในการดันเข้าป้อมนะครับยังไม่เชี่ยวชาญแล้วเก่งขนาดนั้นยังต้องฝึกอีกเยอะเลยนะครับจะได้ไม่เป็นภาระของการลง rank ของเพื่อนๆนะครับ จังหวะของตัว Superman นะครับเวลาเล่นนะครับหัวใจสำคัญอีกหนึ่งข้อนะครับที่ไม่แพ้กันคือการรักษา สถานะทางการบินนะครับ เพราะว่าสถานะทางการบินคือทุกๆอย่างของ Superman นะครับถ้าเสียสถานะการบินไปเนี่ยคือ Superman เนี่ยจะเหมือนไม่มีอะไรเล่นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหมั่นในการรักษาตัวของสถานะทางการบินนะครับของ Superman บ่อยๆนะครับเอาละครับจังหวะนี้ก็โชคดีนะครับได้อาลีด้วยนะครับเพื่อนมาเติมพอดีโอเคครับได้จังหวะก็มาดันนะครับตัว creep นะครับเพื่อที่จะทำลายป้อมนะครับแล้วก็ตัวของ Superman นะครับต้องบอกตรงว่ามันเป็นตัวที่ดันป้อมได้เร็วนะครับแต่เวลาเราเล่นเป็น offlane อย่างเงี้ยเราผลัก creep ไปนะครับให้ creep มันเข้าเองดีกว่านะครับส่วนในหน้าที่ของเราเนี่ยเราไปเติมน่าจะ work กว่านะครับอย่างนี้เป็นต้น แต่ก็ถ้ามีโอกาสดันได้ก็ดันนะครับ <laughs> เพราะว่า Superman เป็นตัวที่ต่อยป้อมได้แรงมากๆนะครับเดี๋ยวดูนะครับต่อยนะครับโอเคกดปุ๊บนะครับแล้วเดี๋ยวต่อยป้อม เปี้ยงคือพังได้ง่ายๆนะครับถ้าเกิดมี ulti ครบๆนะครับและได้มีโอกาสต่อยป้อมนะครับวนแป๊บหนึ่งนี่คือพังพินาศเลยนะครับป้อมเอาละครับจังหวะนี้นะครับพอเราดันได้เสร็จปุ๊บได้สูงขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับเราจะไปเติมเลนกลางนะครับพุ่มนี้เป็นพุ่มที่ดีมากของ Superman นะครับ Mua Mark ชอบใช้จังหวะในการพอโจ๊กใช้ปุ๊บนี่แน่ดันนะครับแค่นี้ก็มีโอกาสปิดโจ๊กได้แล้วนะครับเอาละครับข้อที่7นะครับเป็นข้ออีกข้อหนึ่งนะครับที่ Mua Mark เนี่ย ให้ความสำคัญมากๆเลยคือซุปทำ split push ได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย split push คืออะไรนะครับก็คือการดันทุกเลนนะครับแบบประมาณว่า fight อยู่ปุ๊บสักพักหนึ่งหายไปแล้วคือหายไปดัน creep ให้สูงขึ้นสักพักหนึ่งเข้ามาเติมแล้วแล้วก็ไปดัน creep ต่อนะครับ step คล้ายๆกับเวลาเราเล่นนาคอสนะครับเวลาเราเล่นนาคอสเข้า fight เสร็จปุ๊บนะครับรู้ว่า fight ไม่ไหวนะครับแต่เห็นตัวทั้งหมดหลายตัวครบแล้วเราก็ฉีกตัวออกมานะครับแล้วก็ไปดันป้อมอีกอันหนึ่งนะครับถ้าคิดว่า fight น่าจะไม่ไหวแต่ว่าเพื่อนก็ต้องเข้าใจนะครับว่าเราไม่เข้าจนสุดตัวนะครับเพราะนาคอสเป็นตัวที่เข้าแบบชวาชวา อยากได้นะครับแต่โดนไอริ stun พอดีหิว <laughs> อันนี้สมควรนะครับโมมาร์คหิวเองนะครับเห็นโตโร่ใกล้ตายนะครับไม่จำบทเรียนเลยว่าโตโร่เองก็มีเกาะนะครับพอเข้าไปปุ๊บเจอ stun จากไอริเจ๊งเลยครับเอาละครับจังหวะนี้ไม่เป็นไรครับเราก็เริ่มต้นใหม่อย่าแจกเยอะก็พอครับไปกันต่อ ดูจากของตอนนี้นะครับ ทุกๆคนเนี่ยยังไม่หนาอะไรมากนะครับเพราะงั้นเราจะไม่เปลี่ยนของนะครับเราจะออกเป็นดาบนะครับ Broken Spear นะครับสำหรับการเพิ่ม damage นะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วขณะที่เราไม่ได้ตีนะครับให้กับตัวของ Superman นะครับให้สามารถทำ damage ได้แรงขึ้นเวลาเรายิงแสงนะครับเพราะว่าเวลาที่ตัวของ Superman นะครับในช่วง late game นะครับถ้าติด Broken Spear หรือมุรามาสะสักอันหนึ่งนะครับและเราใช้ท่าที่1นะครับมันจะยิงได้อย่างแรงนะครับถ้าโดน carry หรือโดน mage นะครับก็มีสะดุ้งกันบ้างเลยทีเดียวครับเอาละครับตอนนี้ถือว่า Superman มีความหนาระดับหนึ่งแล้วนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปเล่นได้แต่เราต้องอย่าลืมนะครับว่าฝั่งตรงข้ามมี CC นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะเล่นนะครับเวลาจะเข้าไปถึงป้อมหรืออ้อมป้อมเข้ามาดันเนี่ยถ้าไม่มั่นใจก็อย่าไปทำนะครับเดี๋ยวจากกลายว่าเราจะโชว์เทพมันจะกลายเป็นโชว์เจ๊งแทนนะครับเพราะงั้นก็เล่นอย่างระมัดระวังนะครับค่อยๆผลักป้อมไปนะครับเพราะว่าเราเป็นตัวที่ split push ได้ดีวิ่งฉีกออกไปเติมนะครับวิ่งฉีกออกไปดันได้นะครับเพราะงั้นทำได้อย่างอิสระเลยทีเดียวเอาละครับทีนี้มาถึงใกล้ในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ Superman เนี่ยเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ มีอีกหนึ่งข้อดีนะครับที่สำคัญนะครับอย่างเช่นตอนนี้นี่นะครับจังหวะการหยุดนะครับและกลายเป็นตัวล่อ skill นะครับเพราะว่าตัวของ Superman เวลาที่โดดออกมานะครับจากระยะระยะหนึ่งเข้ามาเนี่ยแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนกับ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดโผล่มาฉุกเฉินคนจะเท skill ให้นะครับประมาณนั้นเพราะงั้นเวลาเขาตั้งรูปแบบการตีกับตัวที่ใกล้ที่สุดนะครับหรือว่าเป็นตัวที่ เขาเรียกถูกทำ damage เยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ Superman เวลาโดดเข้าไปมันจะอยู่ระหว่างกึ่งกลางของฝั่งนู้นกับฝั่งเรานะครับเพราะงั้นตัวมันจะเป็นตัวที่โดนรับ damage ก่อนเพราะงั้นการเพิ่มความหนาเนี่ยก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่สามารถทำให้อุ๊ยเดี๋ยวซานิดนี่แน่วกกลับมาวิ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ใช้สำหรับการล่อ skill ฝั่งข้ามให้ skill หมดได้ดีมากๆถ้าเกิดเป็นทีมที่ call กันด้วยนะครับยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยครับเพราะว่าเราสามารถบอกได้ว่ามีตัวไหนนะครับที่เท skill ใส่เราแล้วนะครับและต้องรอนับ cooldown นะครับก็จะทำให้ตัวของเราได้หรือทีมเราเนี่ยได้เปรียบในการเข้า fight มากยิ่งขึ้นนะครับเอาละครับจังหวะนี้นะครับเดี๋ยวมูมากลับไปเติมก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าตัวของ Superman เนี่ยต้องใช้เลือดขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับในการที่จะกล้าเข้าไปเล่นหรือกล้าเข้าไปวิ่งนะครับ กลับบ่อยนะครับในช่วงนี้ นะครับ Broken Spear ยังไม่ขึ้นนะครับไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าจังหวะนี้ เพื่อนเราเอาคองนะครับเดี๋ยวเราจะรีบไปสมทบอ้อมด้านหลังให้นะครับโตโร่นะครับถือว่าเป็น ตัวที่เล่นได้ดีมากนะครับเพราะถึงจังหวะนี้จะลาดโอเคครับนี่นะเราไม่เอาแล้วเอาป่าของมันนี่นะป่ามันนี่นะครับเวลาโดนซุปไล่นะครับมีโอกาสตายทุกตัวนะครับมันจะเป็น mage เป็น carry หรือเป็นแม้กระทั่งป่านะครับนี่นะครับ พร้อมจะดันทุกคนนะครับนี่อันนี้ไม่เป็นไรครับ หนีไปได้ก็ไม่เป็นไรครับตอนนี้ฝั่งข้ามเสียตัวหลักในการทำ damage คือ carry กับป่าไปแล้วนะครับฝั่งเราค่อนข้างได้เปรียบแถมไม่พอนะครับไอรีเนี่ยฉีกไป ดันนะครับแต่จริงๆแล้วตรงจังหวะนี้คือต้องมาเติมนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามนะครับคือตายไป2ตัวแล้วและโดยเป็นตัว damage ด้วยนะครับเพราะงั้นน่าจะทนเราไม่ได้ต่อให้จะกลับมาได้ก็ไม่น่าจะทันการนะครับเพราะฝั่งเราเนี่ยมีซานิสเนี่ยที่เกิดแล้วเทลที่เกิดแล้วนะครับคือหมายถึงว่าไม่ได้แบบเกิดจนเวอร์นะครับแต่ว่าอย่างน้อยก็คือเงินนำนะครับอะไรก็ดีหมดเอาละครับเอาฝั่งครับไอริตายอีกนะครับโจ๊กเกิดแล้วครับแต่น่าจะห้าม damage ไม่ทันเอาละครับจังหวะนี้นะครับถือว่าเกมจบได้แล้วครับ Mua Mark เนี่ยไม่ต้องไปเติมถึงตรงนั้นแล้วนะครับดูจากสถานการณ์แล้วน่าจะนั่นเห็นไหมครับจบได้แน่นอน 100% นะครับถือว่าในตอนต้นเกมเนี่ยเราทำได้ดีมากๆนะครับป่วนแล้วก็เติม fight นะครับให้เรามีโอกาสชนะ fight ได้หลายๆครั้งนะครับเพื่อนก็เงินนำนะครับป่าเราก็เกิดนะครับและนี่ก็คือสไตล์การเล่นซุปนะครับใครที่อยากลองเล่นดูนะครับไม่ต้องกังวลไปนะครับลองฝึกในแนวสไตล์หัดเล่นแบบ Mua Mark นะครับก็จะสามารถพอเล่นได้นะครับแล้วก็มีความสุขไปกับการเล่นตัวที่เราอยากจะลองเล่นดูนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ Mua Mark ด้วยนะครับอย่าด่าอย่าโยนอย่าแจกนะครับผมสวัสดีครับ